สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> บ่ได้มาหลายวันแล้วเจ้า ธุระนักขนาด วันนี้ก็เกือบจะบ่ว่างแล้วเจ้า แต่ก็มาต๋อนเย็นอยู่ เพิ่งทำกับข้าวเสร็จ เจ้าป้าเยียะยำถั่วปู กับอันต๋ำน้ำพริกป๋าโอโล่ แล้วก็ทอดไก่หื้อน้องปิ้น น้องปิ้นกิ๋นเรียบร้อยแล้ว ลูกมาตวยอยู่เจ้า แต่เจ้าป้าบอกว่าบ่ได้ <laughs> น้องปิ้นก็บ่สบาย 3 วันเจ้า เลยบ่ได้ไปไหนเลยเจ้า บ่ได้ไปลงหนองลงอะหยังเลยเจ้า วันนี้เจ้าป้าหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลงเหมือนเดิมเจ้า น้ำนักๆ บ่ฮู้ว่าจะได้ก่อ มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า มันๆ เจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายตั๋วใหญ่นึ่งตั๋วเจ้า โอ้ ได้หลายขนาดเลยเจ้า มันๆ เจ้า ป๋าตะเพียนทราย ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ๊ย <laughs> ติดจ๋ำเจ้า ป๋าก็ติด หินก็ติดเจ้า โอ้ย เจ้าป้าเขย่าตกน้ำไปตั๋วนึ่งเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายตั๋วใหญ่นึ่งตั๋วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ได้ป๋าขาวป๊อกนึ่งตั๋วกับป๋าแว่นนึ่งตั๋วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย กระโดดเจ้า เจ้าป้าก็สะดุ้งสะเด็น ป๋ามันฮู้ฝนเจ้า ฝนตกตวย ฝนอ่อยตวยเจ้า ป๋าก็เลยกระโดด โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย มันๆ เจ้า ได้ป๋ากด ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าขาว ป๋าแว่นเจ้า ป๋ากดบ่ดายก็กระโดดเจ้า เจ้าป้าบ่เกยหันป๋ากดกระโดดกำเตื้อเจ้า นี่เจ้า ป๋ากด ได้สี่ตั๋วเจ้า ป๋าขาวป๊อก ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ <laughs> เจ้าป้าเขย่าตกไปตั๋ว เหลือป๋าตะเพียนทรายตั๋วเดียวเจ้า โอ๊ย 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 ต๋ายเจ้า โอ๊ย ได้ป๋าตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าขาวป๊อกเจ้า มันๆ เจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า เอา เอา เข้าหลายขนาดเลยเจ้า ป๋าสร้อยเจ้า ป๋าสร้อยกลม สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าสะไตกับป๋าแหวนเจ้า ได้ป๋าแหวนเจ้า กับป๋าตะเพียน ป๋าแหวนเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าสะเด็ด ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ป๋าแหวนเจ้า ป๋าสร้อยกลมเจ้า ได้กี่ตั๋วเนี่ย สี่ตั๋วเจ้า ป๋านิลเจ้า โอ้ ได้ป๋าเหี่ยวบงเจ้า กับป๋า ว้าย <laughs> จ๋ำแทบจะผ่อเจ้า เหลือตั๋วเดียว เอา เอาเจ้า ป๋าสร้อยก๋มเจ้า โอ๊ย โอ๊ย กระโดดแล้วเจ้า โอ๊ย มันๆ เจ้า ป๋าสร้อยก๋มเจ้า โอ๊ย <laughs> เจ้าป๋าเขย่าตกน้ำไปหมดเลยเจ้า เป๋นป๋าสร้อยก๋มหมดเลยเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าแว่นเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋มกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ๊ย ตั๋วนั้นจะตกจะได้ก่อเจ้า ได้อยู่เจ้า โอ้ กระโดดไปจ๋นได้เจ้า เหลือป๋าขาวตั๋วเดียวเจ้า มันโวยโวยขนาดเลยเจ้า โอ๊ย โอ๊ย กระโดดแล้วเจ้า โอ๊ย ได้ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยมน แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า แล้วก็ป๋าขาวป๊อกนี่ตั๋วเจ้า เอา ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยก๋ม โอ๊ย จ๋ำพ่อเจ้า ป๋าขาวตกไปเหียแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย เข้าหน้าขนาดเลยเจ้า เอา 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 เขย่า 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 โอ๊ย ตกน้ำ มาเจ้า จ๋ำเจ้าป้าพ่อเจ้าป้าบ่ได้ซ้ำเลยเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยก๋มกับป๋าแว่นเจ้า โอ๊ย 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 นี่ป๋าหยังเจ้า ป๋าขาวปกตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าขาวปกตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า เอา เอา ได้หลายอยู่เจ้า ได้ห้าตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าเหี่ยวบง แล้วก็ป๋าหยัง ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ป๋าสร้อย อ๋อ ตกน้ำ เดี๋ยว <laughs> ตั๋วน้อยเดียวก็โดดเจ้า โอ้ย ยังกระโดดไปจ๋นได้เจ้า กระโดดเก่งขนาดเลยเจ้า ขนาดน้ำน้อยเดียวเจ้า โอ้ โอ้ย สะปะขยาวตกหมดเจ้า เหลือสามตั๋วเจ้า เหลือปลาตะเพียนทราย เอา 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 กระโดดไปหมดเจ้า เหลือสามตั๋วเจ้า เหลือปลาสร้อยข้างลายเจ้า กับปลาสไต โอ้ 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 ได้สองตั๋วเจ้า ปลาสไตเจ้า กับปลาสร้อยกลม เอ้ย ปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ โอ้ ได้ตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ โอ้ กระโดดเจ้า ได้กี่ตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ปลาสไตกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอเคเจ้า มืดแล้วเจ้า บ่หันป๋าแล้ว <laughs> เขาก็มาปิดฝายเจ้า <laughs> ต๋อนนี้ก็มืดแล้ว จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้า ตะกี้จ้าวป้าจ่างได้ก็ประมาณ 2 โลเจ้า นี่เจ้า ป๋าก็ตั๋วงามอยู่เจ้า <coughs> ไปประมาณสัก 2 ชั่วโมง ชั่วโมงป๋ายหรือ 2 ชั่วโมงอะเจ้า นี่เจ้า ป๋าตั๋วงามๆ อยู่เจ้า ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า โอเคเจ้า <laughs> วันนี้ก็ปิ๊กมาเถิงบ้านค่ำเลยเจ้า เพราะว่าวันนี้มัวแต่เยียะกิ๋นอะหยังหลายอย่าง กับข้าวก็เยียะหลายอย่าง ก็เลยมีเวลาไปเจ้า ไปขวายหน่อยนึ่ง อลิสไปก่อนจัดเมินแล้วเจ้า แต่บ่ได้ปะกั๋น เพราะว่าจ้าวป้าปิ๊กค่ำ อลิสถ้าจะปิ๊กก่อน อลิสถ้าจะได้หลายอยู่เจ้า <coughs> ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อจ้าวป้าตวยนะเจ้า ถ้ามีเวลาก็จะพยายามทำคลิปบ่อยๆ เจ้า แต่ช่วงนี้มันก็จะยุ่งนิดนึง คุณแม่ก็บ่สบายพ่อง น้องปิ้นบ่สบายพ่องอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า